เลือดลมแล่น ປິ່ນຂາມາພີ້ຕິ.
ປິ່ນຫົວຂຶ້ນພຸ້ນ.
ຮ້ອນກະສະອອກອີກໂລດ ເພາະມັນອັນນັ້ນໄດ໋. ແຕ່ລົດລົ້ມເຂົາກໍຍັງຍ່າງເນາະ ສັກຢາແລ້ວກໍຍ່າງລົດລົ້ມ ທາງວິທີໂບລານ ໄລ່ເລືອດໄລ່ລົມ ອັນນີ້ກໍຕ້ອງຍ່າງ.
ຢ່າມາ. ໂອ້ຍ ມັນບໍ່ໄດ້ຮ້ອນເດ້ຕິ.
ມັນບໍ່ໄດ້ຮ້ອນປານນັ້ນຕິ.
ເອົາໄປເບິ່ງດູ. ເອົາ ນອນ.
ເອີ ເອົາຂາລົງມາອັນເອົາໄວ້.
ກ່ອນ.
ເກົ້າແລ້ວຂາຢູ່ຜູກໄຟຢູ່ພີ້.
ກະຢ່າຖືກຢູ່.
ຂາຢູ່ໃສກັບເດ້. ຢຽດ ຢຽດ.
ຢຽດລົງມາ. ນີ້ເອົາມາ ເອົາພື້ນນີ້ໃສ່ນຳເທີ. ນີ້ຫຍັງ? ເອົາກ້າງໄມ້ນ້ອຍນີ້ໃສ່.
ເອີ
<coughs> ບໍ່ຕ້ອງໃສ່ຫຼາຍດອກ. <coughs> ມື້ນີ້ແລ້ວມັນກັບບັນຍາກາດມັນໜາວອີກ.
ມັນບໍ່ໜາວ.
ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ພັດລົມຢູ່ ແຕ່ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ ບໍ່ໜາວວ່າ. ມື້ຄືນນີ້ໃຫ້ສອງມື້ຫຼືສາມມື້ໜາວ.
ບໍ່ໜາວ ບໍ່ຫຍັງເລີຍ ຄຶ້ມ.
ຝົນຊິຕົກ.
ຮ້ອນອ້າວຢູ່.
ສຽງລົດເຂົາເຈົ້າປັ່ນເຂົ້າ. ນອນຍ່າງກໍນອນຫຼັບເລີຍ. ເຂົາພັດບໍ່ໃຫ້ໃສ່ໃບນອກໃບນາດ ຫຼືວ່າໃບນັ້ນນີ້ໄດ້ ເພາະວ່າຍ່າງອັນນັ້ນຊື່ໆ. ເຂົາເອີ້ນວ່າຫຍັງກໍໃຫ້ເລືອດໃຫ້ລົມແລ່ນ ຫຼືຈັ່ງໃດແຫຼະ.
เฮาก็บ่เคยดอก บ่มีผู้ใดอยากพ้อดอก แต่ว่าบ่เคยดอกว่างูกัดเนาะ เห็นแต่ในข่าว ถ้างูแบบเป็นพิษก็ถึงกับชีวิตได้เลย อันนี้ก็เฮาบ่ฮู้ดอก คันงูมันมีพิษคู่โตอยู่แล้ว ก็ต้องไปเป่าพิษออก
ก็งูอีหยังก็มีพิษคือเก่า
คนกิน
เอามาดูสิ
เอานี่ไปวี นี่นะ กูกิน นี่นะ ลูก
ลูก มันสิขึ้น สิขึ้นแล้วนะ บ่ดับ บ่ดับโพดบ่ เอาขี้เฟืองดิ <coughs> เอาขี้เฟืองติใส่ เอากับไฟขีดบ่ น้อยบ่เอา <coughs> บ่เอากับไฟขีดมันสิได้ให้เธอบ่ เออ สิขึ้นแล้ว
ได้อยู่ดิ
เอาไฟแช็กบ่ ไปขีดใส่
ควัน
มันร้อนแล้วมันหนาว
กองข้าว
บ่
สองกอง เอาเขามาไว้ช่วงหนาว มารอยาย่านฝนก็แล้วเขามาน้อยเดียวนะ แล้วนั้นก็ลองไปไว้กลางเดิ่น <coughs> สิบุบขึ้นเอานะใส่ โอ้โธ่ ใส่หลายโพด เอานอนละแม่ อาจสิลุกมาให้นะ
ทันใด
อ้าว ของใส่หลายเด้ ลุกก็ลุกบาดเดียวเนาะ ไหม้อยู่บ่ผ้าแพร
ลวกนอนลงเลย
ให้นอนเลย
เอาผ้าเขามา
เดตีนนะพี่แล้ว นั่งเอาก็ได้
เอาผ้าห่มห้องตีนไว้ที่ตัวก็อยากเลิกว่า
จิกไว้
อบอบ
มันดาดดอก
อบเอา
มันบ่แม่นย่างอะไรนี่พี่น้อง มันสิเผากันแล้วกันเนาะติ
เออ
แต่ถ้าย่างรถล้มน้อยมันต้องไฟแฮงแบบนี้แล้ว แต่ว่าคันไม้เป็นมันเปิดบ่ค่อยลุกเด้ มันก็สิมีแต่ควันส่วนมากก็ไปต้อง เอ้า มันสิขึ้นไปใส่อีกแล้ว
มันสิไหม้แขนมัน
อืม
โอ้หมอนตก
มันเป็นจั่งใด มันดาดคนขาบ่ หรือว่าแนวใด
มันดาด
<coughs> เบิร์นขึ้นแล้วพี่น้อง เบิร์นขึ้นงามก็ดอก เดี๋ยวก็สิเป็นลอยกระทงอันนี้มาจากเนาะ แล้วก็บ่แล้วเขานะพี่น้องเอ้ย ยังถ่ารถปั่นเขามา บอกมื้อนี้ก็คิวเขายาว เขาเลยมาบ่ฮอด ให้เป็นมื้ออื่น ควันไฟกุ้มๆ งัวก็บ่ยอมนอน จักเป็นอีหยังพี่น้อง ต้องแต่ง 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 เอาล่ะพี่น้อง ก็จะได้อำลาพาจากปิดคลิปก่อนพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอบมกขอบใจ FC ที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องบ่าวชัย น้องก็คือสิบ่เป็นหยังดอก เป่าแหละ แต่หมอเพิ่นว่าถ้าเจ็บก็เป่าไปเป่าอีก ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ พี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี